ถ้ำโมเกาะ วัดเฉวียนคงซื่อ หมู่บ้านโจวจวง จิ่วจ๋ายโกว พี่ธงทำอะไรอยู่อ่ะ กำลังดูข้อมูลเมืองจีนอยู่ พ่อจะพาเราไปเที่ยวอยู่แล้ว ก็ต้องหาข้อมูลไว้ก่อนสิ แล้วเทียนนะไม่ดูไว้บ้างอ่ะ โอ้ก็ดูไว้บ้างแล้วล่ะ ว่าแต่พี่ธงว่าจะไปที่ไหนบ้างอ่ะ ก็มีหลายที่นะ น่าสนใจทั้งนั้นเลย ดูดิดูดิ จีนเนี่ยเขามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะ แต่ละแห่งเนี่ยมีความหลากหลายไม่ซ้ำกัน ไปเที่ยวได้ทั้งปี ไม่มีเบื่อเลยล่ะเทียน แต่เราก็คงไม่มีเวลามากขนาดนั้นนะ พี่ว่าเราคงต้องเลือกไปเที่ยวเท่าที่เราจะไปได้ก่อน ว่าแต่จะไปที่ไหนก่อนดีล่ะ แต่ละแห่งนะ สวยงามและยิ่งใหญ่ทั้งนั้น มีทั้งธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีมายาวนานกว่า ห้าพัน ปีแล้ว รู้ไหม
มีมรดกโลกตั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่ง
มากที่สุดในเอเชียเลยนะ ท่าทางพี่ธงจะชอบเมืองจีนนะเนี่ย ใช่ พี่ชอบอะไรที่เป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อ่ะ มันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พี่อ่ะอยากไปเมืองจีน แล้วเทียนอ่ะ ชอบเมืองจีนไหม ชอบสิ ชอบที่มีของกินเยอะ ผู้คนอัธยาศัยดี มีน้ำใจ สถานที่ท่องเที่ยวก็ชอบคล้ายๆพี่ธงอ่ะแหละ แต่มีสิ่งหนึ่งนะ ที่เทียนชอบเป็นพิเศษเลย
พิเศษอะไรของแกวะ
เอ้า พี่ธงลืมเหรอเนี่ย พ่อจะพาไปเยี่ยมก๋งไง
เออ จริงด้วยว่ะ ลืมเหตุผลหลักไปเลย
อืม
งั้นก็เตรียมตัวไปแพ็คกระเป๋ากัน
ไป ไปด้วยกันร้อยพันไมล์ก็ไม่ไกล